ผมเห็นแล้วเมื่อวานเมื่อวานดูนันเน็กเป็นคนอ่าน แล้วก็โหใช้สรรพนามบอกว่าเป็นแฟนสาวอะไรเงี้ยแล้วผมก็ดูอยู่ ไอ้ตอนที่ผมสัมภาษณ์ไปก็ไม่ได้ไม่ได้พูดว่าเป็นอย่างนั้นต่อกันอะไรเงี้ยแต่น้าเขาอ่านไปผมก็ก็ตามข่าวนะครับแต่ก็ไม่ไม่ได้ไม่ได้ว่าอะไรมันไม่ได้เขินแต่ว่ารู้สึกว่ามันไม่คุ้นหูคือคือมันยังมีคนใช้คำว่าแฟนสาวในชีวิตจริงอีกเหรออะไรเงี้ยสวัสดีครับคุณแฟนสาว คุณสบายดีนะวันนี้ผมเป็นแฟนหนุ่มคุณไงอะไรเงี้ยมันดูไม่โอ้ภาษาเขียนนะครับมันโอเคมากตอนนี้มันมันก็คือคุยกันอย่างดีฮะแล้วก็ผมก็คุยทีละคนมันก็คือเราก็ชอบคนเดียวมันก็เป็นแบบนั้นแหละครับส่วนจะจะแฟนสาวจะแฟนอะไรก็ว่าแล้วแต่น้าเขาละกันผมปล่อยเซอร์ไปก่อนผมขี้เกียจกำหนดสถานภาพอะไรทั้งสิ้นแต่ว่าเอาเป็นว่าก็บอกว่าคุยคนเดียวแล้วก็จบตรงนี้สำหรับผมนะครับในในตอนนี้อาจจะเป็นไปได้ครับเพราะว่าถ้าเราก็ปล่อยให้ความสัมพันธ์มันเป็นไปในทางที่ดีแบบนี้เดี๋ยวก็ การเวลามันคงมีคำตอบเพราะว่าเดี๋ยวน้องเขาก็ต้องไปเรียนหนังสืออีกตั้งนานถ้าเดินก็ไกลครับ ฮะก็คือ เออเออเดี๋ยวนี้ไม่ไม่ลำบากแล้วมั้งครับอาจจะเป็นโชคดีที่เดี๋ยวนี้มันก็ทันสมัยคุยอะไรก็ง่ายเห็นหน้าเห็นตาก็ได้ไม่ไม่เหมือนเมื่อก่อนโชคดีของผมมั้งครับคือน้องก็เป็นคนที่ไม่ค่อยชอบพูดอะไรเรื่องส่วนตัวมากอยู่แล้วก็เลยกลายเป็นแบบก็ถ้าจะคุยกันก็คุยกันให้เป็นเรื่อง เรื่องในบ้านเรื่องเรื่องของคนสองคนอะไรแบบนั้นนะครับก็ดีก็คุยกันครับคุยกันนี่คือผมก็แทบจะไม่ได้ปิดบังอะไรอยู่แล้วมีมีอะไรก็บอกทุกครั้งนะครับก็น่ารักแบบที่เห็นนะครับไม่ไม่ไม่ได้มีข้อเสียอะไรก็ก็คือยอดเยี่ยม อยู่คนเดียวได้ดีครับแล้วก็ ขยันคุณสมบัติก็ดีมากคือคือต่างคนก็ต่างจะต้องใช้เวลาใช่ผมก็ทำงานแล้วเดี๋ยวเขาต้องเตรียมตัวไปเรียนฉะนั้นเนี่ยมันก็ต้องเตรียมการอยู่คนเดียวแบบเก่งๆไว้ก่อนใช่ไหมครับมันก็จะได้ราบรื่นไม่ใช่แบบพอห่างกันแล้วมันอ๋อตายแล้วหายใจไม่สะดวกมวนท้องปวดตับไตอะไรอย่างเงี้ยไม่ไหวตอนนี้ผมก็ให้พี่จุ๋มผู้จัดการได้รับงานอย่างบ้าคลั่งให้ใช้งานรันชีวิตไปในช่วงสักปีหนึ่งครับอ่าตอนตอนนี้ย้ายตอนนี้ย้ายไปเปิดอีกที่หนึ่งใกล้ๆกับร้านเดิมแหละครับขยับขยายนิดหน่อยไอ้ที่โดนแงะเหรอไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวครับพอดีมันมีมีเรื่องการเช่าอะไรนิดหน่อยแล้วก็เลยย้ายย้ายไปที่ที่มันมีเหมือน traffic ของคนมันจะคล่องตัวกว่าแล้วก็เปิดมาได้สักสัปดาห์นึงมั้งครับโอเคเลยทีเดียวคนเต็มอ่าจริงๆพื้นที่มันอาจจะเล็กกว่าร้านเดิมแต่ว่าจำนวนที่นั่งมันก็ใกล้เคียงเดิมแหละอยากทำอยู่แต่ว่าตอนนี้คือพอทำแล้วแม่เหนื่อยมากแล้วผมก็เลยคือเป็นข้อตกลงของผมกับแม่ว่าถ้าเหนื่อยถ้าผมเห็นว่าเขาเหนื่อยผมจะปิดปิดปิดทันทีเลยพี่พิมเนี่ยได้เจอกันล่าสุดก็คือที่มารายการเรื่องเล่าเช้านี้ครับแล้วก็คือเป็นเป็นความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันมากครับเพราะว่าหลังจากเหตุการณ์อะไรมันผ่านไปแล้วก็เขาก็ตอนนี้ก็แข็งแรงขึ้นด้วยนะครับรักษาได้อย่างดีแล้วก็ให้เป็นกำลังใจต่อกันครับ